โรงเรียนบ้านม่วงเตี้ย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขต 2 ตั้งอยู่ที่หมู่ 4 ตำบลม่วงเตี้ย อำเภอแม่ลาน จังหวัดปัตตานี เป็นโรงเรียนขยายโอกาส จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับอนุบาล จนถึงชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น โดยมีนายวีระโกวิทางกูล เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนบ้านม่วงเตี้ยได้เข้าร่วมในโครงการพัฒนาระบบการศึกษา โดยใช้รูปแบบพื้นที่นวัตกรรมการศึกษา โดยมีแนวคิดทางการขับเคลื่อนคือ
BMT Model จากภาพการทรงงานของรัชกาลที่ 9 ก็จะเห็นว่างานต่างๆนั้นจะยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ก็เลย ระดมความคิดกันว่าน่าจะเป็น ใช้ลักษณะของกระบวนการจัดการเรียนรู้อีกแบบหนึ่งก็คือเราตั้งขึ้นมาว่า BMT Model นะครับ ซึ่งการจัดกิจกรรมเหล่านี้นะครับจะนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 3 ห่วง 2 เงื่อนไข 4 มิติ การเข้าใจเข้าถึงและก็พัฒนามาใช้ในทุกกระบวนการนะครับ ก็จากการ ทำกิจกรรมโดยใช้วิธีการ BMT Model ก็ทำให้โรงเรียนประสบความสำเร็จ แล้วก็มีผลงานมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผลงานในระดับประเทศนะครับ ผลงานเชิงประจักษ์ต่างๆ แล้วก็นักเรียนก็อยากที่จะมาโรงเรียน จะเห็นได้ว่าโรงเรียนมีบรรยากาศที่ร่มรื่นน่าอยู่นะครับ นักเรียนอยากจะมาโรงเรียน ในห้องเรียนก็จะมีสภาพของห้องเรียนที่น่าอยู่เช่นกัน มีสภาพของสื่ออุปกรณ์ต่างๆ ที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ ในกิจกรรมที่คุณครูจัดก็จะให้นักเรียนได้ปฏิบัติจริงนะครับ นักเรียนมีความสุขนะครับ งานต่างๆที่ออกมาก็ดีขึ้นนะครับ แล้วก็เห็นผลนะครับ สามารถ ยืนยันได้ก็คือรางวัลระดับประเทศในโครงงานต่างๆ ในกิจกรรมต่างๆนะครับ ก็ ในส่วนของ BMT Model นะครับ ก็จะมี รายละเอียดอีกขั้นตอนหนึ่งครับ
สำหรับกระบวนการจัดการเรียนรู้ BMT Model สู่สถานศึกษา จะมี ขั้นตอนหรือว่าวิธีการดำเนินการนะคะ จะมีด้วยกัน 3 ขั้นตอนค่ะ 3 ขั้นตอนนี้จะสู่ความพอเพียงโดยใช้ 6 กระบวนการเรียนรู้สู่ความสำเร็จ ซึ่งประกอบไปด้วยสำหรับหัวข้อที่ 1 นะคะก็คือการเตรียมความพร้อม Be Prepare ขั้นที่ 2 นะคะก็คือขั้นสิ่งที่ต้องทำ Must do it ขั้นที่ 3 นะคะก็คือขั้นการนำไปใช้ To Use ค่ะสำหรับกิจกรรมที่โรงเรียนบ้านม่วงเตี้ยได้ดำเนินการตามกระบวนการจัดการเรียนรู้ BMT Model สู่สถานศึกษานะคะ จะประกอบไปด้วย 9 ฐานค่ะ ฐานที่ 1 นะคะ ฐานพระราชกรณียกิจ
อาสาเราปะ อุ่นใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทนปลูกต้นกล้าความดี สวัสดีค่ะ
2. ฐานคัดแยกขยะ 3. ฐานเศษวัสดุแปลงร่างสร้างวิถีพอเพียง
ฐานนี้ก็จะเป็นฐานเศษวัสดุแปลงร่างสร้างวิถีพอเพียง ซึ่งประกอบด้วย 3 ห่วง 2 เงื่อนไขและ 4 มิติด้วยกันค่ะ ห่วงที่ 1 ความมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี มีการวางแผนการทำงานอย่างเป็นระบบตามขั้นตอนและกระบวนการทำงานที่ดีค่ะ
ห่วงที่สองความมีเหตุผลเศษวัสดุเหลือใช้คนส่วนใหญ่มองไม่เห็นคุณค่าทิ้งไปอย่างไร้ประโยชน์ก่อให้เกิดมลพิษ จึงนำสิ่งของเหลือใช้เหล่านี้มาประดิษฐ์ที่สร้างสรรค์ให้เกิดประโยชน์และมีคุณค่าต่อไปครับ
ห่วงที่ 3 ความพอประมาณ การนำขยะกลับมาใช้ใหม่เพื่อให้มีประโยชน์สูงสุด และรู้จักวิธีการกำจัดวัสดุเหลือใช้อย่างพอเหมาะและถูกต้องค่ะ ค่ะสำหรับเงื่อนไขก็มี 2 เงื่อนไข
เงื่อนไขที่หนึ่งเงื่อนไขความรู้ รู้ความหมาย ความสำคัญและประโยชน์ของเศษวัสดุ โดยนำเศษวัสดุมาประดิษฐ์เป็นของใช้และของตกแต่ง สามารถเลือกวัสดุอุปกรณ์และบอกขั้นตอนในการประดิษฐ์ของใช้และของตกแต่ง จากเศษวัสดุได้ คิดราคาต้นทุนผลผลิตและราคาจำหน่ายได้ครับ
ค่ะเงื่อนไขที่ 2 เงื่อนไขคุณธรรม งานประดิษฐ์จากเศษวัสดุเหลือใช้มีความสัมพันธ์กับการลดจำนวนขยะ และรักษาสิ่งแวดล้อม ช่วยให้เกิดความรักความสามัคคีในหมู่คณะ มีลักษณะนิสัยในการทำงานที่ดีค่ะ ค่ะส่งผลไปสู่4มิติ
มิติที่หนึ่งวัตถุนำเศษวัสดุมาประดิษฐ์เป็นของใช้และของตกแต่งครับ มิติที่สองสังคมมีการวางแผนการทำงานร่วมกันมีความสามัคคีในหมู่คณะขณะปฏิบัติงาน
มิติที่ 3 สิ่งแวดล้อม รักษาสิ่งแวดล้อม ลดจำนวนขยะโดยการนำเศษวัสดุมาประดิษฐ์เป็นของใช้และของตกแต่ง มิติที่ 4 วัฒนธรรม สืบสานภูมิปัญญาชาวบ้าน วิธีการสานกระเป๋าจากฟองนมค่ะ
4. ฐานเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งฐานเศรษฐกิจพอเพียงนี่นะคะ ก็จะประกอบไปด้วย 8 กิจกรรมค่ะ ก็คือกิจกรรมผักสวนครัวรั้วกินได้
ครับตรงนี้ก็จะเป็นการปลูกผักน้ำที่เราปลูกในกระถางนะครับ ซึ่งด้านล่างก็เป็นมะเขือเปราะนะครับ ส่วนข้างบนเราปลูกแบบซุ้มนะครับ ซึ่งเราปลูกตำลึงฟักข้าว
การเลี้ยงปลาในบ่อซีเมนต์ของเราก็จะมีเลี้ยงปลาดุกแล้วก็เลี้ยงปลาหมอค่ะ
ครับตรงนี้ก็จะเป็นการเลี้ยงปลาหมอครับ ซึ่งมีขนาดพื้นที่4 คูณ 3 เมตรครับ เราปล่อยไปประมาณ 1,000 ตัวนะครับ ให้อาหารก็วันละ2 ครั้งครับ เช้า1 ครั้งบ่าย1 ครั้งครับ ตอนนี้ตัวก็อยู่ที่ประมาณ 5-6 ตัวต่อ1 กิโลครับ
นะคะ แล้วก็การเลี้ยงกุ้งก้ามกรามค่ะ การเลี้ยงสัตว์ปีก การเลี้ยงสัตว์ปีกนี้ก็จะประกอบไปด้วยการเลี้ยงไก่ไข่ แล้วก็เลี้ยงนกกระทาค่ะ
ครับตรงนี้ก็เป็นการเลี้ยงนกกระทาครับ ซึ่งมีทั้งหมดประมาณ 200 ตัวครับ ให้อาหาร วันละ2ครั้งครับ เช้า1ครั้งบ่าย1ครั้งครับ ตอนนี้ผลผลิตก็อยู่ที่ประมาณ 100ถึง150 ฟองต่อวันครับ
แล้วก็จะมีการเพาะเห็ดนางฟ้า
ครับ ตรงนี้ก็เป็นการเพาะเห็ดนางฟ้าครับ ซึ่งมีทั้งหมด 1,000 ก้อนครับ เราวางแบบคอนโดเพื่อประหยัดพื้นที่ขึ้นนะครับ โดยเรา ให้น้ำวันละ2ครั้งครับ โดยใช้สปริงเกอร์ในการรดน้ำครับ ตอนนี้ผลผลิตก็อยู่ที่ประมาณ 7-8 กิโลประมาณต่อครั้งครับ
การทำปุ๋ยมูลเดือน
ครับ ตรงนี้ก็เป็นการทำปุ๋ยมูลไส้เดือนครับ ซึ่งปุ๋ยมูลไส้เดือนเนี่ยมันมีทั้งแบบ น้ำและก็แบบมูลของไส้เดือนครับ
การปลูกมะนาวในท่อบ่อ การทำปุ๋ยหมักชีวภาพนะคะ ต่อไปก็จะเป็นฐานที่ 5 ก็คือกิจกรรมแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรนะคะ จะมีกิจกรรมไข่ครกนกกระทา การทำขนมทองม้วนและขนมทองพับเพื่อสุขภาพจากฟักข้าวนะคะ แล้วก็ฐานที่ 6 ก็จะเป็นฐานตัดผมชายค่ะ ฐานที่ 7 ก็คือฐานการสร้างผ้าบาติกจากวัสดุธรรมชาติ แล้วก็ฐานที่ 8 จะเป็นฐานการทำผ้าบาติกนะคะ แล้วก็ฐานที่ 9 ค่ะ ฐานการเรียนรู้แบบโครงงานค่ะ ค่ะ จากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ด้วยกระบวนการเรียนรู้ BMT Model นะคะ ก็ส่งผลให้นักเรียนมีคุณธรรม มีจริยธรรม แล้วก็มีอุปนิสัยพอเพียง มีทักษะด้านการคิด แล้วก็การแก้ปัญหา แล้วก็นักเรียนนะคะ ยังสามารถสรุปองค์ความรู้ได้ด้วยตนเองค่ะ มีทักษะการปฏิบัติงาน แล้วก็มีทักษะชีวิต สามารถสร้างอาชีพ แล้วก็พึ่งพาตนเองได้ โดยการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง แล้วก็นักเรียนนะคะ สามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขค่ะ
จากกระบวนการ BMT Model สู่สถานศึกษาพอเพียงของโรงเรียนบ้านม่วงเตี้ย ทำให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจในหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีทักษะและฝึกทักษะในด้านต่างๆ ที่จะนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน นอกจากนี้ คุณครูสามารถออกแบบการเรียนรู้ให้นักเรียนพร้อมลงมือปฏิบัติได้จริง สร้างองค์ความรู้ใหม่ๆเป็นของตนเอง ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นตัวชี้วัดความสำเร็จที่เกิดจากความร่วมมือ ร่วมแรง ร่วมใจของผู้บริหาร ครู นักเรียน และชุมชนที่มีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้ยั่งยืนตลอดไป